สวัสดีครับ สัปดาห์นี้ Apple ปล่อย iOS 16.5 RC หรือที่ย่อมาจาก Release Candidate Beta สุดท้ายมาให้อัปเดตกันแล้วครับ สัปดาห์หน้าตัวเต็มก็น่าจะมาแล้ว แล้วตามมาด้วย iOS 17 Beta 1 ในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS 16.5 RC มีอะไรใหม่ แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ สำหรับ iOS 16.5 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS 16.5 Beta 4 ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะแตกต่างกันแค่ไหน ผลลัพธ์จะเป็นยังไง เราไปทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 6 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 16.5 RC บน iPhone X ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ ส่วน Multi Core เพิ่มขึ้นเยอะมาก หลังจากที่ลดลงเยอะใน Beta 3 จนต้องส่ง feedback แจ้งไป Apple ก็ทำการแก้ไขกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆเลยครับ เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก กลับมาเพิ่มขึ้นอีกเยอะเช่นกัน ความเร็วดีขึ้นแล้วแบตเตอรี่จะดีตามไปด้วยหรือไม่ เราไปทดสอบกันเลยครับสำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone X ใช้จอภาพแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอ burn หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ 1 ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาสำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียง จะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ 50% ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ 1 ชั่วโมง 15 วินาที อีก 15 วินาทีเผื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone X ปรากฏว่า iOS 16.5 RC ประหยัดแบตเตอรี่ขึ้น โดยใช้ไป 6% เหลือ 94% ในขณะที่ iOS 16.5 Beta 4 ใช้ไป 7% เหลือ 3% การอัปเดตเป็น iOS 16.5 RC บน iPhone X ความเร็วกลับมาดีขึ้นมาก แบตเตอรี่ดีขึ้นเล็กน้อย เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้อัปเดตกันต่อได้นะครับ หรือรอดูผลการทดสอบตัวเต็มไปเลยในสัปดาห์หน้า แล้วค่อยตัดสินใจก็ยังทันครับ มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาทดสอบให้ทราบเลยครับ เพื่อนๆติดตามผลการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ อย่าลืมกดติดตามกดปุ่มรูปกระดิ่งกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ